ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำ matchday ที่ สอง ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของผู้เล่นเวสต์แฮมยูไนเต็ดทำให้มีแข้งเดอะแฮมเมอร์สติดเข้ามาถึง สอง ราย เช่นเดียวกับไบรตันนะครับที่ทำงานได้ดีในบ้านตัวเอง ส่วนโรเมลูลูคากูก็ประเดิมติดทีมนี้จากผลงานลงสนามเกมแรกแหละครับ เบื่อกักตัวไปไหนไม่ได้ดูฟุตบอลให้สนุกมากขึ้น เพราะพวกเราคือคนวัยมันพันฟุตบอล พร้อมบริการทุกท่านด้วยความรวดเร็ว ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลนะครับ คลิปนี้พามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สอง ครับ จัดมาให้ชมกันในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับ สัปดาห์นี้ยกให้ดาบิดรายาจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับ บินเซฟลูกยิงของเจมส์แม็กคาร์เทอร์ได้อย่างเหลือเชื่อครับ ทั้งที่จังหวะนั้นควรจะเป็นประตูของคริสตัลพาเลสไปแล้ว ในด่านชาวสเปนิชในวัย ยี่สิบห้า ปีมีส่วนสำคัญนะครับ ที่พาเบรนท์ฟอร์ดเก็บคลีนชีทได้ สอง นัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีก โดยตลอด สิบ เกมหลังสุดรายาเก็บคลีนชีทไม่เสียประตูเลยถึง แปด นัด รวมถึงเกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้นด้วยนะครับ มาดูแผงหลัง สี่ คนครับ คนแรกยกให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ จริงๆแล้วตำแหน่งนี้อีกตัวเลือกหนึ่งที่โดดเด่นก็คือติโน่ ลีฟราเมนโตนะครับ แบ็คขวาวัย สิบแปด ปีจากเซาท์แฮมป์ตัน แต่ว่าสิ่งที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนทำได้ดีคือจังหวะสุดท้ายนะครับ ซึ่งแข้งจากหงแดงผ่านบอลได้สวยงาม ให้กับซาดิโอมาเน่ทำประตูนะครับ โดยเทรนต์จัดแอสซิสต์ให้กับมาเน่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว เก้า ครั้ง มากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆ สี่ ครั้งที่เจ้าตัวถวายพานให้เพื่อนในทีมทำประตูแหละครับ มาดูกองหลังคนถัดมาครับ ยกให้เชนดัฟฟี่จากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับ กลับมามีบทบาทสำคัญให้กับไบรตันอีกครั้ง หลังจากถูกปล่อยยืมไปเล่นที่เซลติกเมื่อฤดูกาลก่อน โดยดัฟฟี่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้ง สอง เกมนะครับ และมาเกมนี้เจ้าตัวก็โขกทำประตูให้ทีมขึ้นนำวัตฟอร์ดจากจังหวะลูกเตะมุมนะครับ ซึ่งที่สำคัญเกมนี้ไบรตันเก็บ สาม แต้มพร้อมรักษาคลีนชีทได้สำเร็จ กองหลังคนถัดมายกให้ไทโรนมิงส์จากแอสตันวิลล่าครับ แม้เสียเชิงให้กับคาร์ลัมวิลสันจนทีมเกือบโดนขึ้นนำ แต่หลังจากนั้นมิงส์ก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับ และสุดท้ายก็มีส่วนร่วมกับทั้งสองประตูที่แอสตันวิลล่าสามารถทำได้แหละครับ โดยลูกแรกเขาเป็นคนโขกชงต่อให้กับแดนนี่อิงส์กวนเล่สุดสวยนะครับ และอีกลูกที่พยายามหม่งบอลไปติดแขนจามาลลัสเซล นอกจากนี้เรื่องเกมรับมิงส์ยังทำได้ดีนะครับ โดยเฉพาะการเคลียร์บอลได้ถึง ห้า ครั้ง พร้อมกับการเข้าปะทะและก็ตัดบอลได้อีกอย่างละ หนึ่งหนแหละครับ ส่วนผู้เล่นกองหลังคนสุดท้ายยกให้ลิสเจมส์จากเชลซีนะครับ โดดเด่นสุดๆในศึกลอนดอนดาร์บี้ โดยที่ลิสเจมส์ถวายพานให้กับโรเมลูลูคากู เบิกสกอร์แรกให้กับทีมขึ้นนำนะครับ ก่อนที่จะสังหารประตูอย่างเฉียบคมปิดกล่อง สองศูนย์ ที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับ โดยเจมส์นับเป็นแข้งเชลซีคนแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันสิบสอง นะครับ ที่ควรมาต้าทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ใส่อาร์เซนอลได้ มาดูแผงกองกลาง สาม คนครับ คนแรกยกให้กับซาอิดเบนรามาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ กลายเป็นผู้ที่รับหน้าที่ทำเกมรุกในบทบาทของเจสซี่เลนการ์ดและนี่ถือเป็นอีกครั้งที่อดีตแข้งเบรนท์ฟอร์ดทำประตูและก็แอสซิสต์ได้ในเกมเดียวนะครับ หลังจากเกมนัดเปิดสนามก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ กองกลางคนถัดมายกให้อีฟบิสซูมาจากไบรตันนะครับทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในฉบับของเจ้าตัว โดยดาวเตะทีมชาติมาลีโดดเด่นสุดๆนะครับ เข้าปะทะบอลสำเร็จและก็ตัดบอลได้อย่างละ ห้า ครั้ง ส่วนผู้เล่นกองกลางคนสุดท้ายครับยกให้เดลิอัลลี่นะครับจากท็อตแนมฮอสเปอร์ภายใต้การคุมทัพของนูโน่เอสเปริโตซานโตทำให้เดเลอัลลีอดีตดาวจรัสแสงแห่งเมืองผู้ดีได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งนะครับ แล้วก็รับหน้าที่สังหารจุดโทษได้อย่างมั่นใจพาสเปอร์เก็บชัยที่โมลินิวส์กราวได้สำเร็จแหละครับ ส่วน สาม ประสานแดนหน้าสัปดาห์นี้ครับเด่นๆทั้งนั้นกาเบรียลเชซุสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้คนแรก กลายเป็นว่าไม่ได้ลงเล่นตำแหน่งที่แท้จริงของเจ้าตัว โดยแข้งซัมบ้าถูกทางไปเล่นริมเส้นฝั่งขวานะครับ แต่นั่นก็ทำให้เขาโดดเด่น และก็มีส่วนร่วมกับ สอง ประตู ถึงแม้ไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดก็ตามนะครับ นี่เพิ่งเป็นครั้งที่ สอง เท่านั้นที่เจซุสทำสองแอสซิสต์ในเกมเดียว ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับ โดยหนก่อนทำได้ในเกมเจอกับไบรตันเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ส่วนกองหน้าคนถัดมาครับยกให้โรเมลูลูคากูจากเชลซีนะครับ เล่นเข้ากับเพื่อนร่วมทีมเชลซีได้อย่างรวดเร็ว โดยทุกครั้งที่ได้บอลมักสร้างปัญหาให้กับแนวรับอาร์เซนอลได้เสมอนะครับ ประตูที่ทำได้เกิดจากสัญชาตญาณกองหน้าที่วิ่งมุ่งหน้าเข้าหาประตูนะครับ ถึงกระนั้นไฮไลท์มันอยู่ตรงที่เขาวิ่งชนปาโบมาลีจนล้มลงไปกองแหละครับ ลูคากูทำประตูบอลลีกสูงสุดอังกฤษไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบสี่ ลูก ขึ้นไปติดท็อปดาวยิงอันดับที่ ยี่สิบ ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นอกจากนี้เจ้าตัวยังเป็นผู้เล่นต่างชาติที่ทำประตูได้ยามเล่นเกมเหย้าแล้วก็เกมเยือนอย่างละ ห้าสิบ ประตูขึ้นไปนะครับ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายยกให้มิคาอิลอันโตนิโอจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ กว่าจะมีชื่อเป็นผู้ทำประตูต้องรอถึงนาทีที่ แปดสิบ แต่ว่าก่อนหน้านั้นมิคาอิลอันโตนิโอก็แอสซิสต์ให้กับเบนรามากระทุ้งประตูนำห่าง สองศูนย์ นะครับ โดยดาวยิงร่างปึกกลายเป็นนักเตะเวสต์แฮมที่ทำประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จำนวน สี่สิบเก้า ประตูแล้วครับ แซงหน้าเปาโลดิคานิโอที่ทำไว้ที่ สี่สิบเจ็ด ประตูแล้วครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม